มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เด้อพี่น้อง เบิ่ง สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ พบพ้อกับผมจ่ากวางชาแนลคือเก่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้จ่ากวางเอาตำบักหุ่งนี่แหละครับพี่น้อง กับหอยเชอรี่ใหญ่พี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เบิ่ง ข้างในมีแต่หน่วยใหญ่ๆ เลยพี่น้อง ต้มมาบักหลายๆ เลยพุ้นนะ พุ้น อันนี้เป็นใบผักพาย ผักคันจองเนาะ แล้วก็บักเขือม่วง เท่านั้นพี่น้อง มา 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 แซ่บๆ นำกันกับจ่ากวางคือเก่าครับ พี่ เหมือนเดิมครับ ต้องเอาตาออกบ้าง นี่ เสียบออกเลย มา มาพี่น้องมา จวดจาดกับจ่ากวางดู ตำบักหุ่งหอยเชอรี่ คักๆ เอา คือยังม้วนบ่ขึ้น แม่นคัก มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เด้อพี่น้อง เบิ่ง <laughs> โอ้ แนวมันแม่น ผักยังบ่เอามาโดนนะพี่น้อง ผักคันจอง ผักพาย เอาแต่แบบใหญ่มาเสียเด้อครับพี่น้อง <laughs> แบบน้อยบ่เอามาครับ มันกิ่มตามันออกยาก กระเพาะมัน เดี๋ยว นั่น ออก เอาออก อึ๊บ ถ้าแม่นอิหยังก็ หอยปังกับม้วนใช่เลยแหละพี่น้อง <laughs> มา มา มาพี่น้องมา แซ่บๆ เหมือนกันกับจ่ากวาง กำลังห่มๆ พอดีเลยพี่น้อง แดดกำลังพอดีพอดีเลย ได้มาเวลาส่ำนี้ที่สิพอดีครับ แล้วตั้งแต่มื้อ <laughs> แล้วตั้งแต่มื้อพี่น้อง ก็สีตำบักหุ่งจ่ากวาง มันต้องหน้าพี่น้องปลูกข้าวครับ นี่ <laughs> มันจั่งสิหลาย <laughs> หมกหอยอันนี้ หอยเชอรี่ หอยปากกว้าง หอยเชอรี่เพิ่นว่า นะ บักใหญ่ๆ เบิ่งดู โอ้ น้ำใหญ่ๆ เบิ่งดู อุ้ย ออกมา เอา เออ เอา น้ำมันเข้าเบิดใหญ่ๆ นี่ล่ะ <laughs> โอ้ หน่วยใหญ่คักเลยนี่ เดี๋ยวจุ่มน้ำก่อน ออกบ่ เปลี่ยนอันใหม่ดู เปลี่ยนเป็นส้อม เอานี่จิกออก เอา ส่ำเก่าตัวนี้พี่น้อง เนี่ย ขึ้นเบิ่งนะพี่น้อง หาแบตกล้องจ่ากวางเบิด <laughs> บ่ได้เหลียวเบิ่ง เทียพี่น้องว่าก้มหน้าก้มตาอย่างเดียวพี่น้อง <laughs> งวกขึ้นอยู่ครับ <laughs> เป็นบางโอกาสเนาะ งวกขึ้นบ้างเป็นบางโอกาสพี่น้อง <laughs> โอ้ย จ่ากวางก็ว่ามันจังซี่แหล้ว แซ่บคัก เอา เอาอีกจักคำเนาะพี่น้อง แซ่บคัก โอ้ โอ้ น้องครับ นัวนะครับ แซ่บ เป็นต้มสดๆ เลยนะครับ อันหอยเชอรี่พี่น้อง <laughs> สูตรบ้านเฮา ช่วงนี้ก็สิหายากแล้วล่ะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าแล้งเนาะพี่น้องเนาะ เดือนหน้าก็สิเป็นเดือนเมษานะครับ เมษานี่ก็เป็นช่วงการคัดเลือกน้องๆ ทหารเนาะ เป็นการคัดเลือกน้องทหารนะครับ บ่ว่าผู้ที่สมัครแล้วก็ผู้ที่จับใบดำใบแดงนะครับ จ่ากวางนี่คิดพ้อนะครับ คิดพ้อตอนจ่ากวางมาเป็นทหารเกณฑ์ใหม่ๆ พี่น้อง จ่ากวางมาจากการจับฉลากนะครับ จับฉลากแล้วก็ได้เข้ามาเป็นทหารนะครับ ได้เข้ามาเป็นทหารบัดนี้จ่ากวางก็สอบนะครับ สอบเข้ามาเป็นนักเรียนนายสิบต่อนะครับ จนได้เดินทางกับชีวิตมาถึงจุดๆ นี้นะครับ ตอนที่มาแรกๆ ไปเป็นทหารก็บ่อยากเป็นดอกพี่น้อง บ่อยากเป็น จับใบดำใบแดงเอานะครับ พอได้เป็นแล้วก็เลยสอบนะครับ ได้เลยสอบ สอบก็เลยได้เป็นมาเท่าทุกมื้อนี้ แล้วก็เปลี่ยนชีวิตจ่ากวางหลายๆ รูปแบบเนาะพี่น้อง จากเด็กน้อยบ้านๆ ธรรมดาพี่น้อง แล้วก็มาเป็นแบบชีวิตของการเป็นทหารก็มีระเบียบมีวินัยหลายๆ อย่าง เพิ่มเติมเข้ามาให้จ่ากวางนะครับ ได้เดินมาเรื่อยๆ นะครับ จนฮอดจุดนี้ คิดพ้อตอนเจ้าของเป็นนะครับเนาะ เป็นการเริ่มต้นของที่จ่ากวางบ่มี จึงบอกว่าเป็น บ่มีต้นทุนหยังมาเลยพี่น้องครับเนาะ บ่มีต้นทุนหยังมานะครับ แล้วก็ได้มาเป็นจั่งซี้นะครับ ได้มาเป็นจั่งซี้ แล้วก็ได้เฮ็ดช่องแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ จนเป็นจ่ากวางชาแนลเท่าทุกมื้อนี้แหละครับ คิดพ้อพี่น้อง จั่งได้เว้าให้ฟังเนาะพี่น้อง เอ้า พี่น้องครับ จ่ากวางขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกๆ ท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมจ่ากวางทุกๆ มื้อ ขอบพระคุณทุกๆ ไลค์ ทุกๆ แชร์นะครับ จากช่องทางยูทูบ จากช่องทางเพจนะครับ แล้วก็ติ๊กต็อกนะครับ ที่ติดตามคลิปจ่ากวางสั้นๆ เนาะพี่น้อง ทางติ๊กต็อกเนาะ หลายๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ จั่งซี้แหละครับพี่น้องครับ สร้างความสุขในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เป็นสไตล์ของจ่ากวางนะครับ วิถีอีสานบ้านๆ เฮานะครับ ลักษณะนี้นะครับ เป็นบุคลิกของจ่ากวางนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า จ่ากวางสิเอาแนวแซ่บๆ แบบใดมาฝากพี่น้องอีก คลิปนี้พอไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ